รู้สึกว่าวันนี้เรื่องการบ้านการเมืองเรื่องเปือนเรื่องเองก็ยังเอาไม่โหลดพี่น้องสวัสดีวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์แต่ว่าอีเลตูตัดหรือว่านั่งข้างลุงไม่ได้จะลบอะไรก็หรอกฉันให้ก็เลยให้ลุงนั่งปากกับตูตัดอยู่คนเดียวเพราะว่าลุงก็ถนัดอยู่แล้วเรื่องปากตูตัดนี่พี่น้องแล้วแต่เราจะฟังได้หรือฟังไม่ได้ <laughs> วันนี้ฝนตกอากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นตะคิดเพราะว่าเออมันเย็นอยู่แล้วมันอยู่ในบ้านป่าฉันก็เลยทำเมนูสดร้อนๆกินเพื่อคลายความเย็นสักนิดแต่ว่าก็คือทำประจำอยู่แล้วพอดีว่าข้าวเย็นและคืนมันเหลืออยู่นิดนึงฉันก็เลยยกขึ้นต้มกระดูกหมูยกขึ้นโคกไว้ตั้งแต่ว่าเจ้าเจ้าว่าลุงลุงต้มข้าวต้มนี่คือเป็นเมนูประจำอยู่แล้วเพราะว่าแต่นี้อากาศมันค่อนข้างจะเย็นเพราะว่ากินแบบนี้คือมันได้แรงออกทำเองกันคือมันร้อยว่าที่เราซื้อในลาดอยู่แล้วบางทีไม่ใช่ว่าเราไม่ซื้อเลยในลาดฉันก็ซื้อเวลาจำเป็นแต่ว่าคือฉันกินไม่อ่อนหมดแต่ว่านี่ก็กินไม่ใช่มากนี่ลุงก็จะกินมากว่าก็กินได้ก็กินข้าวได้แล้วก็ฉันก็เอาใส่หมูสับกันวันนี้เอาหมูสับมาปั้นเป็นก้อนแบบเนี้ยเพราะว่าตำตั้งไปแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่ใส่หมดพี่น้องดอกหมูนี่ฉันต้มกับถ่านเปื่อยแล้วมันแต่ว่าคือเอาแบบแบ่งไปทำเป็นถ้วยกินสองคนเอาน้ำมาจากที่ว่าฉันต้มกับถ่านเอามาใส่หม้อต้มกับแก๊สเนี่ยข้าวเย็นมันเลืออยู่ยิดนะถ้าว่าเราเอามากินแบบกับแกงอะไรแบบนี้คือมันไม่ร้อยแล้วฉันไม่ค่อยชอบกินข้าวแบบว่าเออมันวุ้งแบบซ้ำๆแล้วนะ ถึงว่าทีนี้ก็เลยเอามาทำข้าวต้มพี่น้องก่อนอื่นก็ไปเก็บต้นหอมพี่น้องเลยต้นหอมฉันแต่นี่ตอนนั้นที่ฉันปลูกมันงามมาเดี๋ยวมันจะเป็นดอกถ้าเรากินไม่ทันแต่ว่าถ้ากินทันก็คือไม่แน่ใจแต่ว่ามันงามแล้วแต่ว่าหมากแรงมันก็คือเป็นดอกให้เราปัดได้แล้วคือเราอยากกินอะไรเราก็ปลูกซึ่งคือมันใบใจกันพี่น้องแต่ว่าได้ปลูกปักมันฉันจบอะไรอะนี่แหละมาข้าวต้มต่อจริงๆแล้วมันจริงๆแล้วมันมากแล้วนี่ข้าวต้มแต่ว่าเหมาะกับลุงพอดีถึงฉันก็เก็บขึ้นช่ายมากันมันเป็นยอดที่นึงถึงกับลูกอีกขึ้นช่ายซึ่งก็ใส่หมูสับลงไปนี่จริงๆกันแต่ว่าเนี่ยฉันไม่ปากเสียงมันคือจะมีคนปากอยู่เลยพี่น้องในตู้ตัดที่เลยเขารอกินตะเลละคนท่านไปปลางปากตู้ตัดไปปลางเสร็จเรียบร้อย ข้าวต้มของลุงตัวเติบเลยแต่ของฉันแต่อย่าพี่น้องทะเลแตกต่างกันเลย ข้าวต้มของลุงมันต้องใส่ไข่สองน้อยไม่งั้นก็ประตวงนะนางเงียบเลยเพราะว่าฉันไม่ได้ไปนั่งพากด้วยไม่ค่อยเต็มตีแต่ไรแต่ว่าฉันไปนั่งเคแล้วพี่น้องโอ้ตู้อันนี้ไม่ฟังไม่จะได้เนาะ นางก็กินข้าวต้มแล้ว น่าเอ็นดูแปลกไข่ลวกนี่คือฉันจะเอาไปลวกเจ็ดนาทีกับติ๊กน้ำร้อนไม่ได้ต้มน้ำไม่ได้เราก็ไปใส่ในติ๊กน้ำร้อนแต่ว่าน้ำมันเดือดเดือดพี่น้องเราก็ตั้งเวลามันก็ได้ค่อยประมาณนี้เลยไม่ต้องแต่ต้มน้ำอยู่ มันก็ได้เหมือนกันบางทีค่อยมันแช่เย็นมันอาจจะว่าไม่สุกตามเจ็ดนาทีแต่ว่าเราก็แช่เย็นค่อยนั่นคือมัน มันต้องต้องเพิ่มนาทีไปเลยส่วนของฉันนั้นใส่ไข่แค่น้อยเดียวฉันไม่ค่อยชอบกินแต่ว่าก็ต้องกินเพื่อเพิ่มโปรตีน ให้กับร่างกายแล้วก็มาใส่ต้นหอมขึ้นช่ายปรุงรส ใส่หัวเทียมเจียวใส่พริกไทยป่นพริกไทยป่นนี่คือเนี่ยหมดเนี่ยฉันจะไม่กินแบบนี้นะเพราะว่าจะตำของตัวเองมันจะหลอนเลงว่าเติมแม็กกี้ไปยึดเขาไม่ค่อยกินจัดเพราะว่ารสชาติมันกลมกล่อมอยู่แล้วค่ะต่อมาคือเราทำเองรสชาติมันจะแตกต่างกับที่ว่าเราซื้อฉันก็ไม่รู้ทำไมกันฉันก็สงสัยคือมีความรู้สึกว่าของตัวเองกันคือมันจะกลมกล่อมรู้สึกว่ามันจะตึงตึงนะแต่ว่าแต่ว่าก็ทำกายมันจะออกจืดๆฉันว่าฉันไม่ค่อยชอบ จริงๆแล้วฉันก็คือไม่ได้ปรุงอะไรมากว่าใส่รสดีอะไรมาแต่ว่าคือใส่หลายอย่างเนี่ยเสร็จแล้วพี่น้องเลยตัวของลุงกับของฉันตะตุ้งเลยมันก็จูของเขาก็จบใจนะเลยใจเขาก็ท้องน้อย อย่างหลุนเลงนี่ลุง